Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งงานนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์กับทางร้านนะคะ เป็นตัว Bi-LED Laser B6 นะคะ พร้อมด้วยวงแหวน BM Style นะคะ Devil Eye ตาแดงนะคะ Daylight Audi Run Flash นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงกันค่ะ สตาร์ทรถค่ะ นี่นะคะ Daylight Audi นะคะ Daylight ของเราเป็นไฟเลี้ยว turn running ในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงกันค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะ นี่นะคะ ไฟเลี้ยวขวาซ้ายขวาเลยนะคะ ไฟหรี่ค่ะนี่นะคะวงแหวน BM Style พร้อมตาแดงฉ่ำๆเลยนะคะ ไฟต่ำค่ะโปรเจคเตอร์ของทางร้านนะคะ เป็นสูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าตัวรถกันนะคะนี่นะคะเส้น cut off คมๆเลยนะคะ ไฟสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มกันนะคะ สูงค่ะ ความสว่างนอกและในตัวรถสว่างไม่ต่างกันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชิ้นงานนะคะ ติดต่อได้ที่ทางเพจ BT Premium Auto Xenon ในทุกสาขาเลยนะคะ บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ